ชื่อชั่วใช่ชั่วช้าชวนชัง ชื่ออยู่ใช่อยู่ยังอย่างฟ้า ชื่อรวยใช่เป็นคลังขุมทรัพย์ ชื่อฉลาดใช่กราดกล้ารอบรู้เรื่องระบิน สวัสดีครับวันนี้มาพูดกันถึงเรื่อง ชื่อนั้นสำคัญไฉน อันที่จริงนั้นชื่อก็มีความสำคัญนะครับเป็น ที่ให้กำหนดรู้ได้หมายรู้ว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ผู้นั้นผู้นี้ แต่ว่าชื่อนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะ มาบันดาลกำหนดชะตาชีวิตของคนได้ที่ท่านกล่าวไว้ว่าชีวิตจะรุ่งโรจน์อยู่ที่การศึกษาโชควาสนาอยู่ที่การปฏิบัติงาน นะบางท่านนั้นให้ความสำคัญแก่ชื่อมากกว่าการกระทำนะ บางท่านก็ไปเปลี่ยนชื่อนะ บางท่านก็ไปหาพระบางตลกบางคนเอามากล่าวว่าแม่ชื่ออัปรสรนะพ่อชื่อปรีดา เอาอักษรหน้ามารวมกัน บางคนก็บอกเขาชื่อเป็นอัปรีไปเลยเนี่ย แล้วเราเป็นมงคลอันนี้ก็เขาก็เอามาตลกแต่จริงๆแล้วนะครับ ชื่อนั้น มีความสำคัญในระดับหนึ่งเป็นที่จำได้หมายรู้ แต่ว่าคนเราจะเจริญหรือว่าเสื่อมนั้น อยู่ที่การกระทำที่ท่านกล่าวไว้ว่าผิดถูกอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว หรือว่าทำชั่วได้ตนมืดมนอนระเวง ตัวเศร้าหมองเองใครเราแบ่งเบาไม่ทำชั่วในตัวของเรา ใครเราแบ่งเบาเพราะว่าตัวเราผ่องใสเองนี่ เพราะฉะนั้น การคนเรานั้นสร้างชื่อไม่ใช่ชื่อสร้างคน นะคนจะดี ก็อยู่ที่การกระทำท่านกล่าวไว้ว่าชื่อชั่วใช่ชั่วช้าชวนชังชื่ออยู่ใช่อยู่ยังอย่างฟ้าชื่อรวยใช่เป็นคลังขุมทรัพย์ชื่อฉลาดใช่กาดกล้ารอบรู้เรื่องระบิน บางคนชื่อไม่ดีนะ ชื่อไม่ดีเลยทีเดียวบางคนชื่อหมามั่งชื่อหมีมั่งอ่ะ ชื่อ ลังตังนานา แต่ว่าทำความดีก็เป็นคนดีของสังคมได้นะ ชื่อชั่วนะ ชื่ออยู่บางคนก็ว่าจะอยู่ยั่งยืนก็หาไม่ได้ก็ยังเสียชีวิตนะ ที่ท่านชื่อว่ารวยชื่อ อะไรต่างๆถ้าไม่ขยันหมั่นเพียรก็ยากจนได้ อันนี้ยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นผิดถูกอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวคนนั่นแหละสร้างชื่อไม่ใช่ชื่อสร้างคน ธรรมะสวัสดีครับ